สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้พามาเปิดตัวรถโฟล์คลิฟต์แบรนด์ใหม่ของทางยูไนเต็ดมอเตอร์เวิร์กนะครับ ก็คือรถโฟล์คลิฟต์ Maximal นะครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมใกล้ๆพร้อมกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ 2.5 ตันแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เสา4เมตร7งาสไลด์ซ้ายขวานะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ นำมาแสดงโชว์หลายคันมากนะครับ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวราคารถนะครับ ก็จะดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้า เข้ามาชมรถนะครับ แล้วก็ทยอยกลับนะครับ ผมก็กลัวถ่ายติดลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์ดีเซลตัวแบรนด์ Maximal นะครับ นี่ใช้เครื่องยนต์ของ มิตซูบิชิ ก็คือเครื่องยนต์ S4S นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ชมด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ โอ้โห อย่างนิ่มนะครับ ผมอย่างนิ่มนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเสา 4 เมตรนะครับ เสา 4 เมตร มาตรฐานเลยนะครับ งา 122 นะครับ นี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ครับปัดเรือนไมล์เขานะครับ คันนี้ราคาเบาบางมากๆนะครับ ผมก็ สู้กับรถจีนได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแบตเตอรี่ที่เรานำมาเปิดตัวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ วันนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ สำหรับใส่รถ Fortuner นะครับ Isuzu D-Max พวก Toyota อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ นี่รับประกันนะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับลืมบอกรับประกันของตัวรถโฟล์คลิฟต์ไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆโฟล์คลิฟต์เนี่ยก็รับประกัน 3 ปีเช่นกันนะครับ แล้วก็รับประกันตัวแบตเตอรี่เนี่ย10,000 ชั่วโมง ไม่จำกัดจำนวนการชาร์จนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็น 5 ตันนะครับ ใช้สำหรับ งานภายนอกได้เลยนะครับ ใช้สำหรับงานภายนอกได้เลยนะครับ นี่นะ ก็กลัวถ่ายติดเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็มีตัว โมเดล มีตัวโมเดล CX นะครับ 3.5 ตันใช้สำหรับภายนอกอาคารนะครับ เป็นเสา 4 เมตรนะครับ เสา 4 เมตรนะครับ วันนี้ตัวนี้นะครับ 3 ตัน ตัวสีงาช้างเนี่ยจะเป็น รถแบตเตอรี่ลิเธียมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็วันนี้บริษัทเป็นมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เปิดบ้านนะครับ เปิดบ้านยูไนเต็ดของเราเนี่ยให้ลูกค้าเข้ามาทดสอบขับ test นะครับ test drive นะครับนี่นะครับเป็นตัว โหลดนะครับ 3 ตันนะครับ มาทดลองตอนนี้เลยนะครับ ก็ยินดีมากๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดู product ใหม่ที่นำเข้ามาอีกตัวนะครับผม นี่นะครับ product ใหม่นะครับแบรนด์ Unity นะครับนี่นะ ราคาเบาบางมากๆครับ ตัวนี้เป็น stacker นะครับ ความสูงที่ 3 เมตร ยกน้ำหนักได้ที่ตันครึ่งนะครับ ดูราคานะครับ ราคาว้าวมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ Electric Lift นะครับ นี่ stacker เหมือนกันตัวเนี้ยความสามารถของเขาเลยก็คือจะสามารถ ยกตัวเองขึ้นหลังรถกระบะหลังรถ6ล้อได้นะครับเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ power pallet ของเรานะครับนี่นะราคาว้าวมากครับ 40,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ แล้วก็เป็น hand lift ไฟฟ้าหรือว่า hand pallet ไฟฟ้านะครับ ของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น EP 15ก็คือยกน้ำหนักได้ 1.5 ตันนะครับ 1.5 ตันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับถอดแบตง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดึงออกนี่นะครับ แล้วก็ ยกนะครับนี่นะครับ ตู้ชาร์จเขาจะเป็นใบเล็ก ๆ นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเล็ก ๆ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถชาร์จไฟบ้านเราได้เลยก็คือ220 โวลต์นะครับ 220 โวลต์1เฟสนะครับ นี่ครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ตัว hand lift นะครับ ราคาว้าวมากๆนะครับ 4,990 บาทภายในงานนะครับ เป็นไซส์ standard ที่นิยมใช้ในเมืองไทยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆเฉพาะ ในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเขานะตัวเล็กๆอย่างนี้เลย สามารถชาร์จไฟบ้านเราได้เลยนะครับนี่นะ นี่ครับตู้ชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูรถดูด้านในนะครับ ขอวาร์ปไปเลยนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆวาร์ปเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ ตัวเนี้ยก็จะเป็นนะครับ นี่โซนที่ให้ลูกค้ามาลองทดสอบรถนะครับ นี่รถที่ผมดูแลอยู่นะครับ เป็นรถโฟล์คลิฟต์มิตซูบิชิมือสองนะครับ ถ้าตัวราคา แบตลิเธียมกับรถเครื่องยนต์พอๆกันเนี่ยโอ้โหลูกค้าคิดหนักแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวรถแต่ละคันเนี่ยปรับสภาพใหม่นะครับ รถเหล่านี้เป็นรถปรับสภาพที่กลับมาจากงานเช่านะครับ ลูกค้าจะได้สภาพนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะครับ นี่นะครับ ราคาสวยๆนะครับผม ก็ลูกค้าจะได้เป็นตัวอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ ถ้าซื้อแบรนด์มิตซูบิชิเป็นมือสองนะครับ จากบริษัท United Motor Works นะครับ หรือว่าเซลทีนะครับ นี่นะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ ก็ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้เป็น 3 ตันแก๊สนะครับ ใช้ได้ 2 ระบบก็คือแก๊สโซลินกับ LPG นะครับ นี่ตัวนี้เป็นปรับสภาพแล้วนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ งายาวบืดเลยนะครับ มี Fork 4 Cleaner with Side Shift ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.5 ตันนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพามาชมมิตซูมือ 2 แบตเตอรี่ลิเธียมกันบ้างนะครับ นี่นะครับผม นี่นะวันนี้เราก็เอามาโชว์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ รถกระเช้า JLG รถยกโฟล์คลิฟต์แบรนด์มิตซูบิชินะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท United Motor Works หรือว่าเซลล์ธีรพัฒน์นะครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 066 159 9632 นะครับ นี่สามารถ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ก็สามารถ add ไลน์มาเบอร์ 0661599632 ได้เลยนะครับธีรพัฒน์ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับเพื่อนๆพี่ๆมีรถคอยให้ลูกค้าทดสอบคอยบริการ มีอะไหล่แท้คอยบริการนะครับ ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ เป็นเซลล์ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ ผม ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับ หรือว่าโทรเข้าที่บริษัท United Motor Works โดยตรงก็ได้นะครับ 02 033 5959 นะครับผม นี่มีเซลล์คอยบริการหลากหลายท่านนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ